สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวร้านหนังสือที่เขาว่ามีหนังสือมากกว่า หนึ่งพัน เรื่องเลยนะคะ แต่เขาว่าว่าร้านนี้จะเป็นร้านลับ เอ๊ะ หรือว่าไม่ลับ จะลับหรือไม่ลับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ทางนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ นี่เป็นชื่อร้านว่า KODANG NANGSEU นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาถึงในร้านแล้วนะคะ บรรยากาศในร้านก็ค่อนข้างเงียบนะคะ เหมาะสำหรับการนั่งทำงานอ่านหนังสือมากๆเลยค่ะ แถมในร้านนะคะยังมีคาเฟ่ที่มีเครื่องดื่มที่เราสามารถซื้อมาดื่มได้ด้วยค่ะ มาร้อนๆขนาดนี้เราต้องสั่งอะไรแล้วนะคะ อ่าเอาน้ำสตรอเบอรี่โซดาแก้วนึงค่ะ
ได้สักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ แถมที่นี่นะคะ ไม่มีแค่เครื่องดื่มนะคะ ยังมีอาหารและก็ของหวานอีกด้วยค่ะ และราคาก็ยังน่ารักเหมาะสำหรับน้องๆนักศึกษาสามารถแวะมาทานได้นะคะ แต่ระหว่างรอเครื่องดื่ม เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เชิญเลยค่ะ มีที่เล่นด้วยอ่ะ สวยสุดๆไปเลยทุกคน เชิญด้านในเลยค่ะ ค่ะ ส่วนโซนนี้นะคะ จะเป็นโซนที่เด่นและก็สำคัญที่สุดสำหรับร้านนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเราไปถามพี่พนักงานกันเลยดีกว่าค่ะ เชิญด้านในเลยค่ะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวรบกวนสอบถามหน่อยนะคะ เอ่อ โซนนี้มันเป็นโซนอะไรเหรอคะ
ก็จะเป็นโซนนิยายอะค่ะ ก็จะมีแยกมีนิยายจีนนิยายวายแล้วก็นิยายรักโรแมนติกอะค่ะ
เป็น มีหลายประเภทเลยนะคะ เดี๋ยวเดินดูได้ใช่ไหมคะ
ได้
เดี๋ยวเราดูหนังสือกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับท่านใดที่อยากเดินทางมาที่ร้านนะคะ ร้านจะอยู่ในซอยศรีนครินทร์ สี่สิบ ตรงเข้ามาเรื่อยๆ จะอยู่ตรงข้ามเอลิแอนอยุธยานะคะ ร้านจะอยู่ทางขวามือของลูกค้านะคะ สำหรับการเปิดบริการนะคะ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ สามารถแวะมาอุดหนุนกันได้เยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จบการรีวิวแค่นี้นะคะ